ทรงอนุญาตให้ภิกษุอาพาธฉันอาหารในโรงทานได้ หนึ่งร้อยสิบแปด ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุผู้อาพาธอยู่ฉันอาหารในโรงทานเป็นประจำได้ โภชนวรรคสิกขาบทที่หนึ่ง อาคิลาเนนะภิกขุนา เอโกอาวะสถปินโท พุนชิตัปโพ หนึ่งร้อยสิบเก้า ภิกษุมิใช่ผู้อาพาธ พึงฉันอาหารในโรงทานได้ครั้งหนึ่ง ถ้าฉันยิ่งกว่านั้นเป็นปาจิตตี ทรงอนุญาตให้ภิกษุอาพาธฉันเป็นหมู่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุผู้อาพาธฉันเป็นหมู่ได้ ทรงอนุญาตให้ฉันเป็นหมู่ในฤดูถวายจีวร หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในคราวที่ถวายจีวรกัน เราอนุญาตให้ฉันเป็นหมู่ได้ ทรงอนุญาตให้ฉันเป็นหมู่ในฤดูทำจีวร หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในคราวที่ทำจีวรกัน เราอนุญาตให้ฉันเป็นหมู่ได้ ทรงอนุญาตให้ฉันเป็นหมู่ในคราวเดินทางไกล หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในคราวที่เดินทางไกล เราอนุญาตให้ฉันเป็นหมู่ได้ ทรงอนุญาตให้ฉันเป็นหมู่ในคราวโดยสารเรือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในคราวโดยสารเรือ เราอนุญาตให้ฉันเป็นหมู่ได้ ทรงอนุญาตให้ฉันเป็นหมู่ในคราวประชุมใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในคราวประชุมใหญ่ เราอนุญาตให้ฉันเป็นหมู่ได้ ทรงอนุญาตให้ฉันเป็นหมู่ในคราวภัตของสมณะ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในคราวภัตของสมณะ เราอนุญาตให้ฉันเป็นหมู่ได้ โภชนวรรคสิกขาบทที่สอง คณะโภชเน อัญญตระสมยาปาจิตติยัง ตัฏฐายังสมโย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เว้นไว้แต่สมัยเป็นปาจิตตีในเพราะฉันเป็นหมู่ นี้สมัยในเรื่องนั้น คือ คราวอาพาธ คราวที่เป็นฤดูถวายจีวร คราวที่ทำจีวร คราวที่เดินทางไกล คราวที่โดยสารเรือไป คราวประชุมใหญ่ คราวภัตของสมณะ นี้สมัยในเรื่องนั้น ทรงอนุญาตให้ฉันโภชนะทีหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุอาพาธฉันโภชนะทีหลังได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในคราวที่ถวายจีวรกัน เราอนุญาตให้ฉันโภชนะทีหลังได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในคราวที่ทำจีวรกัน เราอนุญาตให้ฉันโภชนะทีหลังได้ โภชนวรรคสิกขาบทที่สาม ปรัมประโภชเน อัญญตระสมยาปาจิตติยัง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เว้นไว้แต่สมัยเป็นปาจิตตี เพราะโภชนะทีหลัง นี้สมัยในเรื่องนั้น คือคราวเป็นไข้ คราวที่ถวายจีวร คราวที่ทำจีวร นี้สมัยในเรื่องนั้น ทรงอนุญาตให้วิกับภัตตาหารที่หวังว่าจะได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้วิกับภัตตาหารที่หวังว่าจะได้แล้ว ฉันโภชนะทีหลังได้ คำวิกับภัตตาหาร หนึ่งร้อยสามสิบสาม ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็แลภิกษุพึงวิกับอย่างนี้ ข้าพเจ้าให้ภัตตาหารที่หวังว่าจะได้ของข้าพเจ้าแก่ท่านผู้มีชื่อนี้ โภชนวรรคสิกขาบทที่สี่ ภิกขุปเนวะกุลัง อุปคตัง ปูเวหิ วามันเทหิวา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ อันหนึ่ง เขาปวารณาเฉพาะภิกษุผู้เข้าไปสู่ตระกูล ด้วยขนมก็ดี ด้วยสัตตุผงก็ดี เพื่อนำไปได้ตามปรารถนา ภิกษุผู้ต้องการพึงรับได้ เต็ม สองถึงสาม บาท ถ้ารับยิ่งกว่านั้นเป็นปาจิตตี ครั้นรับเต็ม สองถึงสาม บาทแล้ว นำออกจากที่นั้น พึงแบ่งปันกับภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นสามีจิกรรมในเรื่องนั้น ทรงอนุญาตให้ฉันอาหารเป็นเดนภิกษุไข้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ฉันอาหารอันเป็นเดนของภิกษุผู้อาพาธ และมิใช่ผู้อาพาธได้ แต่พึงทำให้เป็นเดน อย่างนี้ว่า ทั้งหมดนั่นพอแล้ว โภชนวรรคสิกขาบทที่ห้า โยปนะภิกขุพุตตาวี ปวาริโต อนะติริตัง หนึ่งร้อยสามสิบหก อันหนึ่ง ภิกษุใดฉันเสร็จแล้ว ห้ามพัดแล้ว เคี้ยวก็ดี ฉันก็ดี ซึ่งของเคี้ยวก็ดี ซึ่งของฉันก็ดี อันมิใช่เดน เป็นปาจิตตี โภชนวรรคสิกขาบทที่หก โยปนะภิกขุภิกขุงพุตตาวิง ปวาริตัง อนะติริเตนะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด อหนึ่ง ภิกษุใดรู้อยู่ เพ่งจะหาโทษให้ นำไปปวารณาภิกษุผู้ฉันเสร็จ ห้ามพัดแล้ว ด้วยของเคี้ยวก็ดี ด้วยของฉันก็ดี อันไม่ใช่เดน บอกว่า นิมนต์เถิดภิกษุ เคี้ยวก็ตาม ฉันก็ตาม พอเธอฉันแล้ว เป็นปาจิตตี โภชนวรรคสิกขาบทที่เจ็ด โยปนะภิกขุวิกาเล ขาทนียังวา โภชนียังวา อหนึ่งภิกษุใด เคี้ยวก็ดี ฉันก็ดี ซึ่งของเคี้ยวก็ดี ซึ่งของฉันก็ดี ในเวลาวิกาล เป็นปาจิตตี โภชนวรรคสิกขาบทที่แปด โยปนะภิกขุ สันนิธิการัง คทานียังวา โภชนียังวา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อหนึ่ง ภิกษุใด เคี้ยวก็ดี ฉันก็ดี ซึ่งของเคี้ยวก็ดี ซึ่งของฉันก็ดี ที่ทำการสั่งสม เป็นปาจิตตี ทรงอนุญาตให้ภิกษุอาพาธขอโภชนะอันประณีต หนึ่งร้อยสี่สิบ ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุผู้อาพาธขอโภชนะอันประณีตเพื่อประโยชน์แก่ตนมาฉันได้ โภชนวรรคสิกขาบทที่เก้า ยานิโขปนะตานิ ปณีตะโภชนานิ เสยยถีทัง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด อหนึ่ง ภิกษุใดมิใช่ผู้อาพาธ ขอโภชนะอันประณีตเห็นปานนี้ คือ เนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย ปลา เนื้อ นมสด นมส้ม เพื่อประโยชน์แก่ตนแล้วฉัน เป็นปาจิตตี ทรงอนุญาตน้ำและไม้ชำระฟัน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ถือเอาน้ำและไม้ชำระฟัน แล้วบริโภคได้ โภชนวรรคสิกขาบทที่สิบ โยปนะภิกขุอทินนัง มุขทวารัง อาหารัง อาหเรยะ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม อหนึ่ง ภิกษุใด กลืนอาหารที่เขายังไม่ได้ให้ ล่วงช่องปาก เว้นไว้แต่น้ำและไม้ชำระฟัน เป็นปาจิตตี ปาจิตตีวรรคที่สี่ จบ